สวัสดีครับกัลยาณมิตรผู้ติดตามรับชมทุกท่านนะครับ พบกับช่องสื่อสาธารณะเพื่อการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในชื่อช่อง M Property และช่อง M Property หัวใจสีชมพู ผ่านแพลตฟอร์มต่างๆบนโซเชียลมีเดียนะครับ ซึ่งที่ท่านกำลังรับชมอยู่นี้ก็เป็น YouTube นะครับ แล้วก็แพลตฟอร์มหนึ่งก็จะเป็น TikTok นะครับ แล้วก็ในแพลตฟอร์ม Facebook Fanpage นะครับ รวมถึงแพลตฟอร์มอื่นที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับ สำหรับวันนี้ก็ มาในส่วนของ ระเบียบการพักอาศัยนะครับสำหรับ โครงการหมู่บ้านจัดสรรนะครับที่ยังไม่ได้เป็นนิติบุคคลนะครับ <coughs> ก็ ส่วนนี้ถ้าท่านที่ติดตามมาอย่างต่อเนื่องจะ ผมจะมีการพูดไว้นะครับว่าส่วนนี้มันเป็นสิทธิและอำนาจ ของโครงการหรือผู้จัดสรรที่ดินเนื่องจากเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์นะครับ บน โฉนดที่ดินแปลงสาธารณูปโภคนะครับ เป็นชื่อผู้จัดสรรนะครับ ในเมื่อในความเป็นเจ้าของ นะครับ เหมือนเป็นบ้านเราอะทรัพย์สินของเราเราก็มีอำนาจในการจัดการออกกฎออกระเบียบนะครับ แต่ว่าในส่วนที่ ผมมาแชร์ประสบการณ์ที่จริงๆก็ขึ้นเพิ่งลงมาจากเพชรบูรณ์นะครับ ก็เป็นโครงการที่ผมดูแล้วประทับใจมากเลยนะครับ แล้วก็ ทางผู้บริหารโครงการจริงๆก็เป็นผู้ใหญ่นะครับที่อยู่ในจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับแบ็คกราวด์ท่านท่านก็ ทำธุรกิจทางด้านห้างทองนะครับ แล้วก็ มีธุรกิจเพิ่มเติมก็เป็นธุรกิจการรับสร้างบ้าน แล้วก็มาทำเป็นโครงการบ้านจัดสรร การพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ต่างๆนะครับ ก็ เป็นบริษัทธารทอง Property and Construction นะครับ ถ้าเป็นกิจการ ร้านทองก็ห้างทองธารทองนะครับ รวมถึงถ้าเป็นกิจการในการรับสร้างบ้านก็จะเป็นบริษัทบ้านคุณภาพนะครับ ถ้าถ้าชื่อไม่ผิดนะครับ นะครับ ก็เพิ่งลงมาเนื่องจากเมื่อวันอาทิตย์ที่เก้า มีนาคมที่ผ่านมานะครับ ก็จะเป็นการขึ้นไป จัดประชุมใหญ่ เพื่อจัดตั้งเป็นนิติบุคคลให้นะครับ ก็เป็นโครงการ ทาราวิวเพชบุระนะครับ ก็เป็นโครงการที่จริงๆขออนุญาตมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แล้วนะครับ ก็โครงการนี้มีจุดเด่นอย่างหนึ่งตรงที่ว่าทางผู้บริหารนะครับ ได้มีการศึกษา ข้อมูลปัญหาอุปสรรคต่างๆนะครับ ของหมู่บ้านต่างๆที่เกิดขึ้นในจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ รวมถึงหมู่บ้านใกล้เคียงนะครับ แล้วก็ ท่านก็ได้ให้บุตรชายท่านไป ศึกษานะครับที่กรุงเทพนะครับรวมถึง ก็นำประสบการณ์จากการเป็นกรรมการของอาคารชุดนะครับมาบูรณาการเพื่อให้การบริหารจัดการภายในโครงการนะครับตอบโจทย์ของผู้พักอาศัยผู้ซื้อบ้านจัดสรร นะครับรวมถึงที่เป็นรูปธรรมจริงๆนี่ นะครับผมต้องขออนุญาตนะครับอันนี้จะเป็นระเบียบการพักอาศัยนะครับนี่ตั้งแต่ ตอนจำหน่ายเลยนะครับมีการร่างระเบียบไว้นะครับแล้วก็แจ้งทางผู้ซื้อ นะครับนี่คือมาตรฐานนะครับจริงๆแล้ว ควรที่จะทำนะครับในทุกๆโครงการนะครับที่เป็นโครงการบ้านจัดสรร Developer รายใหญ่ๆอะไรต่างๆก็ยังไม่ได้มีการทำในเชิงลักษณะนี้นะครับแต่วันนี้ผมเห็นเป็นรูปธรรมแล้วผมประทับใจเลยนะครับกับหมู่บ้านทาราวิวเพชรบุระนะครับก็วันอาทิตย์ที่ผ่านมานี้ก็ เรียบร้อยนะครับก็เป็นการจัดตั้งนิติบุคคลนะครับก็ คะแนนเสียงก็เป็นไปตามที่กฎหมายกำหนดนะครับก็มี กรรมการในชุดแรกจำนวนห้าท่านนะครับตอนนี้ก็น่าจะอยู่ในขั้นตอนของการ ตัวแทนที่ได้รับการแต่งตั้งในที่ประชุมใหญ่ก็จะ ทำการ จัดพิมพ์รายงานการประชุมนะครับรวบรวมเอกสารที่เกี่ยวข้องนะครับ แล้วก็ ทำการยื่นจดทะเบียนนะครับต่อเจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดหรือจังหวัดสาขานะครับที่ใบอนุญาตนั้นได้รับอนุญาตนะครับหรือที่ที่โครงการตั้งอยู่นะครับเป็นสำนักงานที่ดิน นะครับแล้วก็เข้าสู่กระบวนการตามที่กำหนดไว้ในกฎกระทรวงว่าด้วยการขอจดทะเบียนจัดตั้งการบริหารการควบและการยกเลิกนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะครับก็จะเป็นขั้นตอนที่พนักงานเจ้าหน้าที่จะได้ตรวจสอบเอกสารนะครับภายใน สิบห้า วันนับจากวันที่ยื่นนะครับว่า เอกสารมีการครบถ้วนไหมบกพร่องอะไรต้องแก้ไขไหม นะครับหากมีการแก้ไขเล็กน้อยนะครับหรือ ก็จะมีการแจ้งให้ทางตัวแทนนะได้นำกลับไปปรับปรุงแต่ถ้า มองแล้วไม่ ถูกต้องตามเกณฑ์ก็สั่งคืนเอกสารไม่รับจดทะเบียนนะครับก็ต้องกลับมาทำมาใหม่ นะครับก็เป็นกระบวนการตามที่กำหนดในกฎกระทรวงนะครับก็ถือว่าเป็นการสร้างประวัติศาสตร์นะครับก็ผมก็ถือว่าเป็นความโชคดีนะครับที่ทาง ผู้ใหญ่นะครับท่านได้ท้าบทามชักชวนให้ขึ้นไปช่วยกันนะครับในการเป็นวิทยากร เสริมนะครับหรือ ผู้วิทยากรลำดับรองนะครับเพื่อช่วยเสริมวิทยากรหลักนะครับในส่วนของกระบวนการในการจัดตั้งการทำความเข้าใจนะครับแล้วก็ไปจัดทำสไลด์ประกอบนะครับเพื่อ ให้ทางผู้ซื้อบ้านจัดสรรในโครงการนี้ได้เข้าถึงข้อมูลข้อเท็จจริงให้ได้มากที่สุดนะครับเพื่อประกอบการพิจารณาก่อนที่จะ ลงมตินะครับ <coughs> ก็ถือว่า มีความสุขทั่วหน้ากันนะครับเพราะว่าทางโครงการนี้มีลักษณะพิเศษอย่างหนึ่งตรงที่ว่าทางผู้บริหารโครงการท่านก็มีบ้าน อยู่ในโครงการด้วยนะครับ ซึ่งท่านก็สร้างเป็น แปลงใหญ่หลายแปลงนะครับ ซึ่งก็มองมองว่าท่าน ไม่ได้มองว่า จะขายบ้านอย่างเดียวนะครับก็มองว่า ขายลักษณะของบ้านที่ไม่ใช่ตอบโจทย์ในเรื่องของกำไรอย่างเดียวแต่ว่าเป็นเรื่องของการตอบโจทย์ของสังคมคุณภาพสังคมแห่งความสุข นะครับแล้วก็ผู้ที่มา ซื้อ นะครับบ้านจัดสรรในโครงการนี้ก็เป็น connection นะครับ ที่ อาจจะมาจากผู้ที่แนะนำมาที่มีความสนิทชิดเชื้อนะครับมีความคุ้นเคยนะครับกับทางผู้บริหารโครงการนะครับก็ทำให้ทางผู้ซื้อได้เกิดความมั่นใจ นะครับก็เป็นบรรยากาศที่อบอุ่นนะครับ ก็ สนใจในส่วนของ หมู่บ้านโครงการของบริษัทธารทอง Property ก็สามารถเข้าไปทาง มีทาง Facebook อยู่มีทางเว็บไซต์นะครับลอง search ใน Google ก็ได้นะครับ อันนี้ผม <coughs> พอดี ไม่ได้ save ข้อมูลมาในส่วนของลิงก์หรือว่าช่องทางของทาง ผู้บริหารโครงการไว้แต่ว่าโดยความประทับใจเราก็ต้องประชาสัมพันธ์นะครับสิ่งที่ดี ย่อมจะต้องบอกต่อนะครับไปยังผู้ติดตามรับชมกัลยาณมิตรทุกท่านรวมถึงประชาชนโดยทั่วไปให้ได้รับรู้รับทราบนะครับว่า ในโครงการหมู่บ้านจัดสรรซึ่งเป็นชุมชนลักษณะพิเศษเนี่ย ถ้า ผู้จัดสรรที่ดินผู้บริหารโครงการมีวิสัยทัศน์นะครับและมีการ จัดทำระเบียบการพักอาศัยในลักษณะที่ผมยกตัวอย่างมาเมื่อสักครู่นี้นะครับก็จะทำให้ทางผู้ซื้อบ้านนะครับรวมถึงผู้พักอาศัยในโครงการเกิดการคุ้นชินกับกฎระเบียบนะครับแล้วพอเวลาจะเข้าสู่กระบวนการในการเป็นนิติบุคคล นะครับก็จะทำให้นิติบุคคลนี้ มีความ ยั่งยืนมากขึ้นนะครับไม่ใช่ว่า อย่างในอดีตก็จะมองว่า ปล่อยปัญหาโครงการปล่อยปัญหาเอาไว้แล้วไป ให้นิติเป็นคนแก้ในอนาคตนะครับซึ่งในภาพนั้นเป็นภาพอดีตซึ่งทางโครงการหรือผู้บริหารโครงการหรือ developer อะไรต่างๆเนี่ยอาจจะยังไม่เข้าใจ เรื่องสิทธิหน้าที่รวมถึงในแง่ของกฎหมายต่างๆนะครับ ก็อาจถือว่าเป็นการแชร์แลกเปลี่ยนนะครับสิ่งที่ดี นะครับต่อกันนะครับสำหรับทางกัลยาณมิตรผู้ติดตามรับชมประชาชนโดยทั่วไปทุกท่านนะครับคลิปนี้อาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะครับพอดีวันนี้ก็ เป็นวันจันทร์ก็หลังจากวันวันที่สิบนะครับก็เมื่อวานก็ขึ้นกรุงเทพมาก็ถึงประมาณสองทุ่ม วันนี้ก็ใช้เวลาพักผ่อนแทบทั้งวันนะครับก็เพิ่งจะ พลิกฟื้นนะครับก็มี การอ่อนเพลียบ้างเล็กน้อยนะครับอาจจะเนื่องจากการเดินทางนะครับแล้วก็เรื่องจากสภาพอากาศแต่อากาศดีมากนะครับที่เพชรบูรณ์นะครับ ก็ สมควรแก่เวลานะครับก็ขออนุญาตจบ คลิปวิดีโอนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจนะครับแล้วก็ติดตามคลิปวิดีโอใหม่อยู่เสมอนะครับคลิปวิดีโอที่ทางช่อง M Property และ M Property หัวใจสีชมพูได้จัดทำขึ้นนะครับเพื่อประโยชน์สาธารณะเป็น Timeless นะครับย้อนกลับมาดูเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ และที่สำคัญ อย่าเพิ่งเชื่อ ท่านต้องพิสูจน์ ตอนนี้ลาไปก่อนและ สวัสดีครับ